สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะรูปแบบสวยๆค่ะอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกบัวแก้วปวิตรานะคะสวยๆเลยนะนี่นะคะ สวยๆเลยค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาวหกสิบห้าเซนติเมตรค่ะ ขนาดความยาวหกสิบห้าเซนติเมตรจำนวนสี่เส้นและริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาวสามสิบเซนติเมตรค่ะสองสีสีละแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะเริ่มจากริบบิ้นความยาวหกสิบห้าเซนติเมตรนะ เราจะพับเข้ามาค่ะให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรแบบนี้นะเสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะเอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะเส้นที่หนึ่งค่ะจับมา เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะสอดมาในรูที่หนึ่งค่ะเอาออกค่ะรวบเส้นที่สามขึ้นมานะคะ นี่นะดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะพับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะพับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะจับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นะเราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะคะเอาเส้นที่หนึ่งค่ะจับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะนี่นะคะเราจะได้ริบบิ้นนะคะสี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้เอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนค่ะต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลงเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะเอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงเอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะเห็นนะเราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายแบบนี้ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลงเส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะสอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะสอดรูที่หนึ่งค่ะทะลุรูที่สามไป นะคะรวบเข้ามาให้กระชับนะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่ง นะคะ จับริบบิ้นมาแบบนี้ จับริบบิ้นมาหนึ่งเส้นค่ะนับหนึ่ง สอง สามนะคะพาดข้ามสามเส้นไปนะ นะคะพาดข้ามสามเส้นไปแบบนี้ค่ะ จับพาดข้ามสามเส้นค่ะ พาดข้ามสามเส้นไป พาดข้ามสามเส้น จับพาดข้ามสามเส้นค่ะนี่ค่ะเราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นสุดท้ายนี้นะคะ เส้นนี้ค่ะพาดมา สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สามค่ะ นะคะนะได้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะพอเสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นะคะ แบบนี้ นะ จับริบบิ้นสอดลอดสามเส้นไปค่ะหนึ่ง สอง สามนะคะ ลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยนะ นี่ค่ะ แบบนี้เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นมานะคะโค้งมาแบบนี้นะ สอดหน้าตัวเองนี่ค่ะ แบบนี้ จับโค้งมาแบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้นะคะ สอดลอดสามเส้นไปนะ ลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สามสิบเซนติเมตรค่ะ สองสี สีละแปดเส้นนะคะ จับมานะ นะคะ เอาสี ขาวไว้ด้านล่างนะคะ สีชมพูไว้ด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นให้เสมอกันแบบนี้ นะคะ สอดลอดสามเส้นไปนะ หนึ่ง สอง สาม นี่นะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ เปิดเส้นริบบิ้นออกมานะ นะคะ เปิดออกมาแบบนี้ จับขึ้นมาด้านนี้ค่ะ พับลงมานะ อยู่เป็นกรวยแบบนี้นะคะ นี่เส้นของเรานะ ข้ามเส้นนี้ค่ะ มาสอดอีกรูหนึ่งนะคะ สอดเข้าไปด้านในนะคะ นี่นะ สอดเข้าไปด้านในเส้นสีเหลืองด้านในนะ นี่ค่ะ ดึงออกมาแบบนี้ นะคะ สอดเข้าไปในเส้นสีเหลืองด้านในนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้นะ นะคะ เส้นนี้นะ จับริบบิ้นบิดมาแบบนี้ นี่ค่ะ เส้นของเรานะคะ เราจะ สอดเข้าไปด้านใน นะคะ เข้าไปในเส้นสีเหลืองเลยนะ คล้องเข้าไปในเส้นสีเหลืองด้านในนะคะ ดึงมาแบบนี้ นี่นะคะ เส้นสีเหลืองด้านในนะ นี่ค่ะ ดึงมาแบบนี้ นี่ค่ะ เส้นสีเหลืองนี่นะคะ ด้านในนี้นะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ นะพอเราได้แบบนี้นะคะเราก็จับตะแคงมาด้านนี้ นี่ค่ะจับริบบิ้นนะคะพับขึ้นด้านบนค่ะ หยิบคว่ำมาแบบนี้ค่ะ นะคะ จับปลายริบบิ้นให้เสมอกัน นี่ค่ะ นะคะ ได้แบบนี้นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ พับสอดขึ้นด้านบนนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เปิดเส้นริบบิ้นมานะคะ พับมาด้านนี้นะ ปิดเป็นกลวยแบบนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็พับสอดขึ้นด้านบน นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นะคะ ดอกบัวแก้วปวิตรานะคะสวยๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ